ขออภิปรายท่านแรก คุณกมลศักดิ์ ลีวาเมาะขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสี่จังหวัดนราธิวาส พรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ ตามรายงาน ผลการปฏิบัติงานของ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ผมได้อ่านรายงานแล้วนะครับ ปรากฏว่า มีประเด็น ที่อยากขอเสนอแนะ กระบวนการ ทำงานของคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชน ตามที่เสนอในรายงาน บางประเด็นนะครับ ซึ่งตามรายงานนี้เนี่ยนะครับ ได้รายงานการปฏิบัติงานทั้งหมดเจ็ดด้าน แต่ผมขออนุญาต นำเสนอรายงาน ข้อเสนอแนะ ในฐานะที่ ผมเคยเป็นลูกค้า ของคณะกรรมการใช้บริการของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก่อนที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับ อ่านรายงานฉบับนี้แล้วนี่นะครับ ผมเข้าใจ การทำงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ภายใต้ข้อจำกัด ข้อกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดู งบประมาณที่ใช้ในการทำงานนี้นะครับน่าเห็นใจ แต่ ภายใต้ข้อจำกัด ข้อกฎหมายที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็เสนอมาในรายงานฉบับนี้ ควรมีการแก้ไขปรับปรุงเพิ่มอำนาจในเรื่องของการไกล่เกลี่ย แต่ภายใต้ข้อจำกัดอันนี้ผมว่า น่าจะมีการปรับการทำงาน ให้ดีขึ้นได้ โดยเฉพาะตามรายงานในหน้าที่ ห้าสิบเก้าครับ เกี่ยวกับกระบวนการร้องเรียน การตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน ตามหน้าที่และอำนาจนะครับซึ่งในรายงานได้เล่าถึงขั้นตอน ได้เขียนถึงขั้นตอน การตรวจสอบ ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนชาติเวลากรณีมีการร้องเรียน ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตามรัฐธรรมนูญมาตราสองสี่เจ็ดวงเล็บหนึ่งนี่นะครับ ระบุไว้ชัดเจนว่าหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ต้องทำการรายงานตรวจสอบโดยไม่ชักช้า แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้นะครับ โดยเฉพาะกรณีการร้องเรียนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีการร้องเรียนเกี่ยวกับการซ้อมทรมานถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หลายเรื่องถ้าดูตามสถิติรายงานฉบับนี้ในภาคใต้มีจำนวนมาก และก็ที่มีเปอร์เซ็นต์ลดลงไม่ใช่ว่าไม่มีการซ้อมทรมาน แต่ลดลงเพราะเขารู้สึกว่าไปยื่นที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้วทำอะไรไม่ได้ ล่าช้า บางราย ไปร้อง ท่านได้ส่งหนังสือไปยังหน่วยงานในพื้นที่ ที่ถูกอ้างว่าถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ชาวบ้านกลับถูกแจ้งความหมิ่นประมาท สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากสะท้อนนะครับว่าพอท่านรับหนังสือการร้องเรียนแล้ว บางรายใช้เวลาสองเดือนกว่าท่านจะแจ้ง ว่าได้รับหนังสือแล้วซึ่งยังไม่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ ที่สำคัญอย่างยิ่งการตรวจสอบที่ผ่านมา ท่านตรวจสอบเฉพาะไปยังหน่วยงาน ที่ถูกร้อง กล่าวคือ ถ้ามีการร้องว่า มีการซ้อมทรมานจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ท่านไปทำหนังสือสอบถามกับหน่วยงานนั้นอย่างเดียว ท่านไม่ได้ไป สอบถาม กับ ผู้เสียหายที่ถูกร้องเรียน บางราย ร้องวันนี้ หนังสือของท่านเพิ่งแจ้ง มายังผู้ร้อง เมื่อคดีขึ้นสู่ศาลแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ผมว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติน่าจะมีการปรับ กระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริง โดยใช้หลักการสืบสวนสอบสวนให้รอบด้าน ทำให้พี่น้องมีความรู้สึกว่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินี้เป็นที่พึ่งของเขาได้ จากสถิติที่ผมได้กล่าวถึงตั้งตอนต้นว่ามันมีสถิติลดลง ไม่ได้หมายความว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนแห่งชาติโดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลดลงนะครับ แต่เขาไม่กล้าไปร้อง เพราะร้องไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ร้องไปแล้ว กลับถูกแจ้งความดำเนินคดีไม่ได้รับการคุ้มครอง ในรายงานฉบับนี้หน้าถัดไปเกี่ยวกับ การ ทำโครงการการทำความเข้าใจนะครับ ผมอยากแนะนำว่าผมอ่านแล้วเนี่ยท่านทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายเดียว นะครับโครงการสร้างคู่มือการละเมิดสิทธิ์ผมดูแล้วท่านเน้นไปที่หน่วยงานรัฐแต่ไม่มีการทำรายงานแนะนำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความขัดแย้งและก็มีเหตุการณ์การละเมิดสิทธิ์ที่มีการร้องเรียนอยู่เป็นประจำในจับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ปีถัดไปปีหน้า ถ้าได้อ่านรายงานอีกฉบับที่ท่านมารายงานต่อสภาแห่งนี้ในปีหกสาม ความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการตรวจสอบ จากรายงานที่เสนอต่อสภาในปีหน้า ผมอยากเห็น มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของระยะเวลา คำว่าไม่ชักช้า ตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ ดีขึ้นกว่ารายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับท่านรักษาเวลาไว้ครับ ต่อไปอีกสองท่านนะครับ คุณอมรัตน์โชค